กับข้าวครับกับข้าวมาแล้วครับเมนูวันนี้ ผัดต้นอ่อนทานตะวัน ใส่เทมเป้ วัตถุดิบมี ต้นอ่อนทานตะวัน กระเทียมทุบ รสดี เทมเป้ น้ำมันพืชและพริกขี้หนู เริ่มเลยครับ นำเทมเป้มาทอดไม่ต้องสุกมาก เพราะสุกอยู่แล้ว ใส่กระเทียมทุบลงไปในน้ำมัน สักระยะหนึ่ง นำเทมเป้ที่ทอด แล้วมารวมกันกับกระเทียม นำตะหลิวมากวน อย่าให้ไหม้นะ เดี๋ยวกินไม่ได้ จากนั้นนำพริกขี้หนู ที่ตำแล้วมาใส่รวมกัน และคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนำต้นอ่อนทานตะวันมาใส่ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน จนกว่าต้นทานตะวันที่ดูแข็งๆจะอ่อนตัว โอ้โห ดูจากภาพแล้ว ก็น่ากินอยู่นะ จากนั้นใส่รสดีลงไปนะจ๊ะ แล้วกวนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ ต้นกล้าทานตะวัน ใส่เทมเป้ ดูแล้วก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ทิ้งไว้สักพักนะจ๊ะ จากนั้นก็เตรียมใส่ลงจานและบรรเลงทานกับข้าวได้อย่างลงตัวนะจ๊ะ